วันนี้เรามารีวิวปั๊มแช่ OKURA นะครับปั๊มแช่สแตนเลส ปั๊มแช่สแตนเลสทรงกลม OKURA นะ ตัวนี้แปดสิบวัตต์ไม่เน้นแรงแต่เน้นทน ดูดน้ำเสีย น้ำเสียคือไม่ใช่โคลนนะครับต้องบอกก่อนน้ำเสียน้ำด่างน้ำที่ว่า ทำลายเนื้อเหล็ก ตัวนี้ช่วยได้ดีเพราะมันเป็นสแตนเลสทั้งตัว นี่สแตนเลสทั้งตัวนะครับ นี่ต่อท่อหนึ่งนิ้ว สายยางห้าเมตรน้ำมาเต็มท่อ นะส่งศูนย์ไปห้าเมตรนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าแปดสิบวัตต์ไม่ได้แรงมากแต่ว่า เน้นคุณภาพ น้ำหนักเนี่ยเกือบสี่โลสามโลกว่าตัวหนักมากเพราะมันเป็นสแตนเลสทั้งตัวใบพัดพลาสติก พี พี โอ ใบพัดพลาสติก พี พี โอ ตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกเกรดหนา นะคุณจะไปดูดน้ำเสียคือข้อสำคัญเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยสายสายไฟมันยาวสามเมตร ถ้าตัวเหล็กมันจะขึ้นสนิมนี่สแตนเลสนี่หนักหนักมากนะครับผมบอกสามโลกว่า หงายตูดให้ดู บางทีส้วมเต็มที่บ้านหรือว่าอะไรเงี้ยส้วมเต็มที่บ้านนะไม่ต้องพึ่งเทศบาลหรือว่าไม่ต้องเรียกใครมาดูด เปิดฝาทองเหลืองที่บ้านเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางนี่มันลงได้พอดี อยู่ที่สี่นิ้วครึ่งสี่นิ้วครึ่งนะเปิดฝาทองเหลือง ฝาที่เราจะดูดส้วมเนี่ยสี่นิ้วครึ่งเนี่ยตัวเนี้ยสามารถหย่อนลงไปได้พอดีนะครับ ดูดได้สแตนเลสทั้งตัวท่อให้หนึ่งนิ้วสายไฟสามเมตร นะแปดสิบวัตต์ไม่ได้แรงมาก ก็อย่างเงี้ย นะนี่ถอยใส่ท่อหนึ่งนิ้วห้าเมตรก็น้ำก็มาเต็มท่ออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดตัวนี้ดูดูน้ำจะพุ่งขึ้นสูงแค่ไหน นะ นี่ น้ำวนน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยก็สบายมากเพราะว่าเป็นสแตนเลสทั้งตัว แปดสิบวัตต์ก็ประมาณนี้ นะครับชี้แจงให้ดูก็คือสายยางเนี่ย ห้าเมตรกว่าห้าเมตรครึ่งหกเมตร ส่วนมากเขาไม่เน้นส่งไกลเพราะว่า ส่วนมากจะดูดสิ่งปฏิกูลเปิดฝาทองเหลืองที่บ้านเรา ดูดส้วมดูดอะไรเงี้ยท่อเต็มนะเป็นยี่ห้อ OKURA ตัวนี้หนักสามโลกว่า เนี่ย Speed Max เนี่ยห้าเมตรครึ่ง นะขนาดท่อนี้ให้ไปหนึ่งนิ้ว คุณจะไปลดก็เพิ่มแรงดันได้ไกลเข้าไปอีกนะครับ สายไฟยาวสามเมตร สำคัญคือมันเป็นสแตนเลสทั้งตัวคุณไม่ต้องห่วงมันจะขึ้นสนิมรับประกันหกเดือนนะครับ สนใจ inbox ชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามา สวัสดีครับ